ไทยธนาคารไทยพาณิชย์ประมาณการเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยนะครับไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปรับลดมุมมองเศรษฐกิจปีหน้าเหลือประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆก็คือมองว่าเศรษฐกิจไทยไม่โตนะครับและก็มองเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มทรงตัวในปีนี้และจะดีขึ้นเล็กน้อยในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยไทยพาณิชย์ยังคงประมาณการเศรษฐกิจโลกปีนี้ไว้ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าก็น่าจะโตไว้ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหตุผลที่ทางไทยพาณิชย์บอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยออกมาใกล้เคียงกันคือพูดง่ายๆคือไม่โตก็คือหนึ่ง ภาคการท่องเที่ยวตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฟื้นตัวต่อเนื่องโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนและอินเดียนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือนักท่องเที่ยวที่สูงอยู่แล้วโอกาสสูงเพิ่มขึ้นอีกในปีหน้ามีน้อยลง
ครับ
อันดับสองแรงสนับสนุนจากการบริโภคเอกชนตามมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวชั่วคราวนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าในปีหน้าก็ยังทรงตัวครับ พูดง่ายๆก็คือเขาไม่ได้ให้น้ำหนักการฟื้นตัวอันที่สองถามเรื่องของดอกเบี้ยครับ ทางไทยพาณิชย์เขายังบอกว่าในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยยังมีมุมมองว่าในปีนี้กนง.น่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกหนึ่งครั้งครับ ในช่วงปลายปีนี้เหลือที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การลดดอกเบี้ยในภาวะเช่นนี้จึงไม่มีผลต่อการกระตุ้นการก่อหนี้มากจนน่ากังวลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะพี่เต่าครับบทวิเคราะห์ของธนาคารไทยพาณิชย์อันนี้ก็คือว่า
ครับ คือ
ไม่ได้มองการเติบโตของเศรษฐกิจไทย
อืม
นะครับเศรษฐกิจโลกบอกว่าเติบโตเล็กน้อยอันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะปีที่ผ่านมาหรือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยโตพอสมควรละ
ครับ
สองจุดเจ็ด เป็น สองจุดแปด เนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ แต่การที่ให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะในปีนี้กับปีหน้าเกือบเท่ากันเลยนะ
สองจุดสี่ กับ สองจุดห้า
ผมว่าให้น้อยไป
ป้า สองจุดห้า สองจุดหก
ผมว่าให้น้อยไป
ครับ
เพราะดูแค่เครื่องยนต์แค่เครื่องยนต์เดียวผมอยากฝากอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
มันมีเครื่องยนต์อันหนึ่งที่เป็นเครื่องยนต์ใหญ่และไม่ได้ทำงานเลยมาหลายปี
คือ
การบริโภคของประชาชน และมันโดนดับไปหมดเลย
อ่า ครับ
อันที่สองการลงทุนภาครัฐ คือเครื่องยนต์
ซึ่งซึ่ง ซึ่งมันถูกชะลอตัวมาในปีนี้ทั้งปี
ชะลอตัวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับและปีนี้คาดว่าจะเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่
ครับ ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าสองเครื่องยนต์นี้พอขับเคลื่อน เกิน สองจุดห้า ครับ
อืม
เกิน สองจุดห้า ครับมีโอกาสเดียวที่ สองจุดห้า อยู่ก็คือเครื่องยนต์ภาครัฐไม่ขับเคลื่อน
ครับ
และเครื่องยนต์ภาคเอกชนนะครับไม่ขับเคลื่อน
อืม
การบริโภคประชาชนไม่เกิดแต่ดูจากนโยบายรัฐบาลชุดใหม่ผมไม่เชื่อว่าเป็นแบบนี้
ครับ
ไม่ได้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะใครจะรักใครชอบใครอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่การขับเคลื่อนคือท่านคิดง่ายๆสมมติเครื่องยนต์เครื่องบินมันมีสี่เครื่องยนต์นะฮะ
ครับ
เดิมเราใช้สองเครื่องยนต์ครึ่งอะฮะ พอรัฐบาลใครก็ได้มาปุ๊บบอกฉันจะเปิดสวิตช์อีกหนึ่งเครื่องยนต์ครึ่ง แล้วมันจะบินเท่าเดิมอะฮะ
อืม
มันก็ต้องบินแรงขึ้นฮะ คือเดิมเราใช้เครื่องยนต์แค่สองเครื่องยนต์ครึ่งอะฮะนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่เราไม่เคยเดินเต็มสูบสักที
ใช่นะครับเป็นสิบปีแล้วครับบอกเลยเป็นสิบปีแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตรรกะง่ายๆครับ ไปเรื่องนี้ดีกว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจในช่วงเสาร์ที่ผ่านมา
จะจะบอก
เสาร์ที่ผ่านมาคุณไปไหนมา
เอ่อผมก็
คุณได้ไปภาคตะวันออกกับเขามาหรือเปล่า
ผมผม เฝ้าบ้านนะ
อ้าว ล่าสุดนะครับในเสาร์ที่ผ่านมานะฮะถ้าคุณเป็นสายการเงินสายแบงก์ชาติทางแบงก์ชาติเขาเดินทางกันไปและเรียกสื่อไปคุย
เออ
มันมีหลายมุมมองที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะ
ก่อน ก่อนก่อนที่คุณจะนำเสนอเนี่ย
เออ
ผมจะบอกว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติถอยไหม
ถอยสิ ถามว่าทำไมผมใช้คำนี้
อืม
เดิมเนี่ยคุณเศรษฐพุทธเนี่ยเวลาใครออกมาพูดเนี่ยหรือก่อนหน้านั้นคุณเศรษฐาใช่ไหม
ครับ
คุณเศรษฐาบอกขอเชิญประชุมคุณเศรษฐพุทธบอกไปต่างประเทศ ไม่ใช่ไม่มานะคุณจะไปไปกล่าวหาท่านไม่มานะ
อ่า ครับ
ท่านติดธุระไปต่างประเทศ
เออ
ท่านก็ให้ตัวแทนไปนะครับ
สำคัญกว่าพบหารือกับนายกรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจประเทศ
ก็สำคัญไม่สำคัญไม่รู้แต่ผมติดธุระคุณจะทำไมอ่ะผมติดธุระนะครับ
ครับ เออ
นะครับเรื่องที่สองพอทุกคนบอกเรื่องเงินดิจิตอล ท่านผู้ว่าก็บอกว่าไม่เห็นด้วย
อืม
ชัดเจนเป็นสิทธิ์ของท่านผู้ว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็มีเหตุมีผลมากมายคุณอย่าลืมนะท่านผู้ว่า
ครับ ประชุมครม.เศรษฐกิจก็ไม่เข้า
ท่านติดธุระคุณอย่าไปใช้คำว่าท่านไม่ท่านไม่เข้า คือคุณอย่าลืมนะคุณเศรษฐพุทธเนี่ยผู้ว่าเศรษฐพุทธเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ของดรยางเติร์กในสมัยหลังสองห้าสี่ศูนย์ที่มีการฟันธงในยุคนั้นว่าสี่คนเนี้ยจะเป็นคนที่ช่วยเหลือประเทศไทย
อ๋อครับ
อ่าอีกสามคนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำหน้าที่สำคัญหมดแหละผมขี้เกียจย้อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความสามารถคุณสมบัตินะ
ครับ ครับ
แต่เรื่องหนึ่งที่คุณเก่งกัน คือทุกเรื่องเนี่ยจะ against หมด ใครผิดใครถูกไม่รู้แต่ว่าก่อนหน้านี้ against ทุกเรื่องล่าสุดท่านผู้ชมฮะนี่ผมไม่ได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าเองนะครับแต่มีสื่อเขาลงแล้วฮะ ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมปรับดอกเบี้ยหากเสถียรภาพระบบการเงินตึงตัวและแรงกว่าที่คาด นี่เป็นครั้งแรกเลยนะพี่เต่าที่ผมเห็นผู้ว่าถอย
อืม
นี่เป็นครั้งแรกเลยฮะ ด้วยความเคารพฮะ ตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมคิดว่าผู้ว่าเนี่ยถอยเป็นครั้งแรก
นี่นี่ขนาดยังไม่มีใครสั่งเลยนะ
เออไม่มีใครสั่งหรือเขาสั่งผ่านงานสัมมนา <laughs> เพราะไอ้ทุกเรื่องที่ผู้ว่าพูดเนี่ยให้สื่อฟังเนี่ยมันเก็บตกมาจากงานสัมมนา
อ๋อ
อันนี้เรื่องแรกนะเรื่องดอกเบี้ย ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยผมย้ำนะผมอ่านตามสื่อนะฮะ พร้อมปรับดอกเบี้ยหากเสถียรภาพระบบการเงินตึงตัวและแรงกว่าที่คาด
อืม
อย่างนี้คิดว่าถอยหรือไม่ถอย อีกข่าวหนึ่งนะครับ แบงก์ชาติเก็บตกจากงานสัมมนามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวแบงก์ชาติหนึ่งคือเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
สองคือการเก็บค่าฟรีอ่ะผมอธิบายง่ายๆค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับที่เก็บจากแบงก์เนี่ยเขาเรียก
ค่าธรรมเนียม
เอฟ ไอ ดี เอฟ เขาบอกขอให้ลดครึ่งหนึ่ง ไอ้เรื่องที่สองเนี่ยแบงก์ชาติก็ตอบนะ
ครับ
และตอบออกสื่อหมดเลยนะผมเข้าใจว่าสื่อที่ไปกับท่านเนี่ยแหละที่ไปตะวันออกเนี่ยแหละ
ครับ ก็ ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่งานสัมมนาอะไรหรอกเป็นงานกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยกับสื่อมวลชนสาย แบงก์ชาติ
อ่าเรื่องที่สองแบงก์ชาติก็ตอบฮะ ไม่ปิดกั้น การปรับนโยบายการเงินลดค่า เอฟ ไอ ดี เอฟ ขอรอความชัดเจนก่อนผมถามพี่เต่าตรงๆครับพี่เต่าครับสองข่าวนี้คุณจะไม่ใช้คำว่าผู้ว่าแบงก์ชาติถอยได้ยังไงครับ
ครับ ก็ผมถึงเรียนนะครับว่าผู้ว่าแบงก์ชาติถอยใช่ไหม
ใช่สิครับ ใช่สิครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้พอรัฐบาลประกาศสิบห้ากันยาใช่ไหมสมมติสิบห้ากันยาสิบหกกันยา
ครับ
สมมตินะ หลังสิบหกกันยามีรัฐบาลชุดใหม่เราจะเห็นเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชมฮะ ที่กระทรวงการคลังกับธนาคารประเทศไทยจะทำงานกันเป็นแบบเป็นปี่เป็นขลุ่ยภาษาไทยเขาบอกอย่างนี้
เป็นปีเป็นขลุ่ย
เป็นปี่เป็นขลุ่ยแปลว่าอะไร
อ๋อครับ
สอดคล้องประสานกัน
ครับ
ถูกไหม
โอเค
อาจจะเป็นครั้งแรกที่จะมีการสอดคล้องประสานกันใช่ไหมเป็นปี่เป็นขลุ่ย
ก็หวังรอ
อ่านะครับ
แต่แต่ผมมีคำถามหนึ่งฝากเป็นการบ้านให้พี่เอกเอาไว้คิด
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องตอบวันนี้
คือ
ที่บอกว่าผู้ว่าแบงค์ชาติคุณเศรษฐพุฒิเป็นหนึ่งในสี่ของ ดาวรุ่งนักเศรษฐศาสตร์
ในสมัยยุคนั้น
ในสมัยยุคนั้น
เออ
แล้วที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ มีผลงานอะไรโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในการช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศบ้าง
อ่ะ
ยังไม่ต้องตอบตอนนี้